รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ชวบ <laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่ หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะจ๊ะ พบกันทุกๆเช้าวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้ เจ็ดโมงครึ่งจนถึง แปดโมงทางททบห้า เอช ดี วันกดหมายเลขหนึ่งกับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน สาม โลกนะจ๊ะ วันนี้ผมเปิดวาร์ประยิบระยับมากเลยมาอยู่ที่ Fresh View Farm รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด แยกที่ สี่สิบสี่ บ้านหลังที่ แปดจุดห้า เฮ้ยบ้านหลังที่ แปด <laughs> จำบ้านหลังที่ไม่ได้ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือผมมาตามหาผักไฮโดรโปนิก ปลอดสารพิษ สุดแสนอร่อย แล้วยังมี watercress ที่ผมชอบรับประทานอีกด้วย โอ้โหวันนี้จะซื้อไปฝากสุดที่รักสักแปดโลสิบโล <laughs> ไปตามหาผักไฮโดรโปนิก แล้วก็ watercress กันดีกว่า นี่แหละ watercress ที่เราตามหา เอาทั้งแปดโล
สวัสดีครับผมเท่าไหร่ครับ
อุ้ยอุ้ยเปล่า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 ไม่ไม่ได้กินเลยสักอันเดินมาดูผักเฉยๆแล้วก็มันอร่อยดีอุ้ยไม่อร่อยไม่อร่อยเพราะยังไม่ได้กินมันเผลอติดปากเฉยๆ
ครับผม
<laughs> พี่เป็นใครอ่ะ
เป็นเจ้าของที่นี่แหละ
เอาเหรออุ้ยสวัสดีครับพี่อุ้ยมีหน้าเราถึงหล่อเราเอาการขนาดนี้มายืนใกล้ผมเลยได้ไหมอุ้ยอยากเจอเจ้าของมานานแล้วพี่เจอ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับ
watercress แล้วเอา watercress กลับบ้านแปดโล
อันนี้ไม่ใช่ watercress อันนี้คือผักเป็ด
ไม่ใช่เนี่ยผมจะเอา watercress นี่แหละแปดโลกลับบ้าน
ผักเป็ดไม่ใช่ watercress
พี่มาเถียงผมนะผมจะเอา watercress กลับบ้านแปดโล
นะ watercress เนี่ยไม่ใช่แบบเนี้ย
เอ้า
ถ้าเกิด watercress จะมีทางโน้นนู้นอันนี้เขาเรียกผักเป็ดให้ดูเลย
เอ้า เอ้า
เนี่ยถ้าเป็นใบกลมๆปลายแหลมๆเนี่ยที่เราชอบเรียกว่าผักเป็ดแดงแล้วอย่างนี้ถ้าเด็ดออกมาอีกใบหนึ่งก็จะเป็นผักเป็ดเขียว
เอ้า เหรอ
เดี๋ยวจะมีหลากหลายถ้าใบใหญ่ๆอย่างนั้นนะผักเป็ดญี่ปุ่น
แล้วทำไมเขาเรียกว่า watercress ล่ะผมก็เข้าใจว่าอันนี้คือ watercress
คือบ้านเราชอบเรียกกันว่า watercress แต่จริงๆตรงนี้เป็นตระกูลผักเป็ดไม่ใช่ตระกูลของ
เอ้าเหรอ
watercress
มันไม่เหมือนกันเหรอพี่
แต่บ้านเราชอบไปขายตามห้าง
เอางี้พี่แล้ว
ครับผม
watercress ที่พี่บอกว่ามันของจริงของแท้แล้วมันหน้าตาเป็นยังไงพี่
อ่ะเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยครับผม
คือ
ผัก watercress
เอ้าแต่ป้ายเขียนว่าผักน้ำเบตง
ป้ายก็เขียนว่า watercress เหมือนกันคืออย่างนี้ผักน้ำเบตงเนี่ยที่เราชอบเรียกกันน่ะแท้ที่จริงแล้วก็คือเป็น watercress ฝรั่งเศสซึ่งมันขยายมาอยู่ในเอเชียเราและนิยมปลูกในจีนในมาเลสิงคโปร์ลามมันจนถึงไทยทางภาคใต้
เอ้าเหรอ อืม แล้วผักเนี่ยคือมาจากฝรั่งเศสเลยเหรอพี่
ใช่เป็นเขาเรียก watercress ฝรั่งเศสตรงนี้ต่างหากที่เรียก
จริงเหรอ
watercress สังเกตใบใบจะเป็นกลมๆและเป็นหยักลอนๆและใบจะนิ่มทุกคนชอบคิดว่าที่นี่ปลูกไม่ได้
เออ อืม อืมกรุงเทพปลูกไม่ได้
หมายถึงที่กรุงเทพเนี่ย ต้องปลูกในที่อากาศหนาวต้องปลูกในที่มีน้ำตก
อ๋อ แล้วทำไมถึงปลูกที่กรุงเทพได้เห็นบอกว่ากรุงเทพมีที่นี่ที่เดียวการันตีเลยว่าที่อื่นไม่มีแน่นอนแต่พี่สัมพันธ์บอกพี่ปลูกได้เอ๊ะมันยังไง
ผมถึงบอกว่ามันไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรการปลูกเนี่ยขอให้มีน้ำคือคำว่า
อ่า
watercress หมายถึงผักพวกนี้ชอบอยู่ในน้ำต่างจากผักเป็ดนะ
อืมอืมอืม
ผักเป็ดถ้ามีดินมีอะไรอย่างเงี้ยเราปลูกในดินได้ในกระถางได้
อืมแล้วถ้าปลูกบนดินอ่ะ
ปลูกในดินก็ได้แต่น้ำต้องแฉะหน่อยแต่ถ้าเกิดอยากให้สวยงามต้องอยู่ในน้ำอย่างเงี้ย
อืมภายในฟาร์มของพี่ก็คือจะมีผักต่างๆที่เขาเรียกว่าใช้น้ำปลูกหรือว่าที่เรียกว่าไฮโดรโปนิกคำว่าไฮโดรโปนิกเอาแปลงง่ายๆชาวบ้านเข้าใจคืออะไรพี่
ครับผม ไฮโดรโปนิกก็คือการที่เราให้สารอาหารให้กับพืชผ่านน้ำไม่ต้องเกี่ยวกับดินการทำงานด้วยน้ำจึงเรียกว่าไฮโดรโปนิกเพียงแต่ปุ๋ยที่ไปใส่ในน้ำนั่นน่ะจะเป็นอินทรีย์หรือเป็นเคมีก็ได้แต่ไฮโดรโปนิกส่วนใหญ่บ้านเราตัวที่ไปใส่เป็นสารอาหาร เอ บี หมดแต่ที่เฟรชฟาร์มเราเองที่ปลูกผักน้ำเบตงเนี่ยเราอยากให้พัฒนาไปสู่ไฮโดรออร์แกนิก
อืม อื
ก็คือการที่เอาปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยใส่ลงในน้ำแล้วมาปลูกผักที่กินใบแบบนี้เพราะใบพวกนี้จะโตไวมากการปลูกจะแตกต่างจากผักไฮโดรโปนิกทั่วไป
ม ครับ อืม อ๋อ
ไฮโดรโปนิกทั่วไปเนี่ยเราให้สาร เอ บี แล้วเขาเติบโตเหมือนผักจากเมืองหนาวจากฮอลแลนด์จริง
อ๋อ
แล้วถึงเวลาก่อนเก็บเกี่ยวเราต้อง โละเขาทั้งหมดเราสามารถปล่อยน้ำเข้าระบบผักก็จะไม่มีสารตกค้าง
อืม
แต่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ตั้งหลายเดือน
ทีเนี้ยพี่อย่างพี่ทำแปลงแบบนี้แล้วเอาน้ำมาลงปลูกผักเสร็จปุ๊บเนี่ยนานไหมกว่าจะตัดขายได้เนี่ย
ที่จริงนี้ตัดได้เลยอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เราจะวัดไปสักคืบสองคืบอ่าตัดละนี่นี่อย่างเงี้ย
เอออ่ะอ่ะอย่างนี้คือตัดตัดขายได้
ใช่
พี่สัมพันธ์จ๋า
ครับ
งั้นไม่เอาแล้วผักอนุนแปดโลไม่เอาแล้วเอานี้แปดโลแทนเอากลับบ้านด้วยนะ
ครับเสียใจนิดนึงที่นี่โรงแรมเขาจองหมดแล้วเขาจองกันเป็นทีเป็นเดือนแล้วนะที่นี่ขายส่งโลนึงสองร้อยนะ
เอ้า อุ้ยจริงเหรอ
แพงมากว่าเขาไปขายปลีกกันโลสามสี่ร้อยนะจะพาไปปลูกก่อน
เหรอ
แล้วลองปลูกง่ายกว่าไปทำอาหารอีก
จริงเหรอ
นะนี่เวลาการไปปลูกทำอย่างนี้แค่หยิบตรงนี้ขึ้นมาอ่ะค่อยๆจับถือว่าเบาค่อยดึงดึงแบบนี้อ่าเห็นไหม
อ่ะ โอ้ย
ดึงขึ้นมา
อุ้ย
ถือไว้อย่างนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราไปปลูกกันแค่นี้เองอันนี้เดี๋ยวเขาจะโตของเขาต่อไปปลูกกัน
โลละตั้งสองร้อยรีบปลูกสิ <laughs> ได้เวลาเราจะเอา
นี่ไปปลูกกัน
watercress ไปปลูกแล้วเอ้า พี่ตรงนี้ก็ปลูกได้เหรอ
ใช่ในหลุมในท่อ
เออในท่อ
ในราง
ในรางก็ได้
ได้หมด ตรงนี้โต๊ะปลูกผักและน้ำต้องสะอาด
อืม ทีนี้เคล็ดลับในการปลูกพี่นอกจากน้ำสะอาดแล้วอะไรอีกพี่
ก็ต้องมีพันธุ์ผักนี่แหละ
มีพันธุ์ผักเสร็จปุ๊บ
นะเราก็ใส่แต่ว่าเราฉีกออกสังเกตทุกอันเนี่ยทุกใบทุกข้อจะมีรากอยู่เราก็วางรอยตามน้ำอย่างนี้ได้เลย
อ๋อจิก วางงี้ได้เหรอทำไมมันง่ายจังอะผมเห็นฝั่งนู้นพี่จะมีรางน้ำให้มันน้ำมันไหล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 ่
ครับผม ใช เป็นน้ำวน วิ่งไปวิ่งมา
อ๋อ และอันนี้ก็จะมีนี่มีท่อน้ำให้น้ำมันไหลลงไป
ครับ ใช่ครับผม
ทำไมต้องให้มันวนอย่างนี้พี่
เพื่อเป็นการเติมออกซิเจนแล้วเป็นการระบายความร้อนด้วย
อ๋อ ปลูกง่ายขนาดนี้ทำไมใครเขาบอกว่าปลูกยากไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
ผมถึงบอกว่าจริงๆไม่ได้ยากนะผักน้ำเบตงเป็นอะไรที่คนทั่วไปปลูกได้ขอให้มีกระบะกล่องโฟมก็ได้
อืม ครับอ๋อมัน
กล่องโฟมเล็กๆกระติกน้ำแข็งสิ่งสำคัญนะมันมีแค่ เอช ทู โอ ไม่มีธาตุอาหารครบเราจำเป็นต้องให้อาหารถึงบอกว่าเปิดทั้งสองแนวนะ
อ่า
สำหรับคนที่เขาปลูกไฮโดรโปนิกอยู่แล้ว
อ่า
เขาสามารถใช้สารอาหารไฮโดรโปนิกได้
อืมอืม
แต่ขอให้ใส่ในปริมาณที่น้อย
และปุ๋ยอย่างอื่นใส่ได้ไหม
ผมใช้เน้นเป็นปุ๋ยปลาหรือ
อย่างเดียวเลยใช่ไหม
เพราะว่าปุ๋ยปลาเองมันเป็นออร์แกนิก
มันอ๋อและอีกอย่างคือมันสกัดเป็นน้ำคือเราเอาหยอดลงไปเสร็จปุ๊บมันก็คือพืชใช้ได้เลย
ใช่
อืมมันสะดวก
ก็เป็นปุ๋ยปลาเป็นขวดแล้วเราก็ปุ๋ยปลาเทใส่แล้วมันก็จะวนต้องพึงระวังนิดนึงการใช้ปุ๋ยและก็ตามที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์
อืม อืม
โอกาสน้ำที่จะเสียมีสูง
เอาเหรอ
เพราะนั้นเราต้อง control การหมุนเวียนของน้ำให้ดี
อ๋อก็ต้องปล่อยน้ำไหลแบบนั้นนะเป็นท่อแล้วก็ให้น้ำมันไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆต้องเปิดทุกวันตลอดเวลาไหมพี่
ใช่ ตลอดเวลา
ทีนี้พี่ปลูกแบบนี้เสร็จปุ๊บอีกกี่วันกี่เดือนได้กิน
ที่เห็นว่าอย่างนี้นะ
อ่า
รู้ไหมอีก สามสี่ วันเนี่ยเขาจะตั้งต้นขึ้นมาละ
อ่า
ภายในอีกอาทิตย์หนึ่งนะ
จริงเหรอ
จะเริ่มฟูขึ้นเต็ม
เหรอ
เดือนหนึ่งเนี่ยเต็มปุ๊บเนี่ย
จริงเหรอแต่ว่าตอนนี้อยากกินแล้ว
ครับผม ครับ
<laughs> มีอันที่กินแล้วได้ไหม
ได้เดี๋ยวจะพาไปทำอาหารให้ชิมดู
จริงเหรอจะรอช้าอยู่ใหญ่พาไปกินกันเถอะ
ครับผม
โอ้โห คุณพี่ สองเมนูอะไรบ้างเอ่ยทำไมมันหอมขนาดนี้
ผักน้ำเบตงผัดน้ำมันหอยนี่แหละง่ายๆ
เป็นผัดน้ำมันหอยธรรมดานี่แหละ
ใช่ใส่กระเทียมเจียวนิดหน่อยนี่ก็ต้มจืดผักน้ำเบตง
อ๋อ
นี่เมนูยอดฮิตเขาจะทำอยู่สองอย่างเนี้ย
ง่ายด้วย
ง่ายด้วย
แป๊บเดียวเสร็จเลยพี่เมนูแล้ว
ใช่โดนความร้อนบ้างก็คือรสชาติอาจจะหายซ่าไปได้เยอะ
เหรอเราต้องชิมใช่ไหมล่ะ
ลองชิมดูครับผมเนี่ยที่เราเด็ดมากับมือเห็นไหมผักสดๆชิมก่อนเลยนั่นน่ะ
อันนี้ อ๋อ <laughs>
ซ่าไหม
อืม มันยังติดอยู่หน่อยๆ
แค่นั้นเอง
อืม
แต่หายไปเยอะ
ใช่รสชาติมันก็ไม่เหมือนแบบอื่นเลย
ใช่
แต่ว่ามันมี
มันมันมีเอกลักษณ์ของมันอ่ะ
ลูกเออมันมีเอกลักษณ์ของมันแปลกประหลาดพิลึกพิลั่น
อ่ะอีกนึงนอกจากผัดแล้วมันดูต้มอ่ะลองชิมต้มดู อืมนะก็จะคนละรสชาติแตกต่างกัน
คนละแบบเลยอ่ะ
ชัดเจน คนละแบบ
แหมแต่เสียดายจังเลยวันนี้ผมมาไม่ได้กลับบ้านไปแม้แต่ต้นเดียวอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวผมแอบให้นิดนึงแต่อย่าบอกใครนะอ่าครับผมได้ก่อนจะไปเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งเราจะมีอีกปลูกอีกระบบหนึ่ง
เหรอ อุ๊ย จริงเหรอพี่
ครับผม
อันนี้ยังไม่พอเหรอ
มัน outdoor แต่เราจะมีปลูกพืชแบบใน indoor ได้ด้วยเดี๋ยวพาไปดู
โอ้ เป็น เฮ้ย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 พี่สัมพันธ์ทำไมไฮโซขนาดนี้สวนเกษตรที่ไหนติดแอร์แบบนี้
ที่นี่แหละ
เหรอ
ครับผมเรา
ทำไมต้องติดแอร์ให้ผักด้วยพี่
เราทดสอบผักหลายรูปแบบมันจะมีทั้งเห็ดเมืองหนาวแล้วก็ผักเมืองหนาวที่เราพยายามจะทดสอบปลูกใน
ครับ
indoor ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่เห็ดเป็นยาเป็นหลักเห็ดถั่งเช่าหรือ cordy หรือ cordyceps
อุ้ยถั่งเช่าด้วยเหรอพี่ถั่งเช่ามันจะช่วยเรื่องอะไรนะ
ครับผม เขาไวใกล้เทือกเขาหิมาลัย ที่จริงมันมีหลากหลายประโยชน์หลากหลายประโยชน์
<laughs> นี่ พอพี่บอกว่าถั่งเช่าช่างภาพตาลุกวาว
ครับ
<laughs> เอาล่ะทีนี้เห็นเนี่ยพี่ให้น้องๆนักศึกษาเยาวชนเนี่ยเข้ามาฝึกงานแล้วก็เป็นการแบ่งปันทำแล้วได้อะไรพี่
ที่นี่ฝึกนักศึกษาจากทุกมหาลัยปีหนึ่งห้าสิบคนเขามาดำรงชีวิตอยู่นี่
อุ้ย
สี่ห้า เดือนต่อคน
และผมสงสัยเลยทำไมพี่จะต้องเวิร์กช็อปสอนคนนู้นคนนี้ให้ทำเป็นเขาก็แย่งอาชีพพี่หมดอ่ะสิ
ไม่นะผมบอกว่าความรู้อะแบ่งปันช่วยกันตรงนี้ต่างหากที่ทำให้เพชรวิวฟาร์มเราอยู่ได้
อืม คือยิ่งให้เรากลับยิ่งได้รับกลับคืนมาอย่างนี้ปะ
ประมาณนั้นก็คือว่าเราเคยพยายามปลูกผักขายผักปลูกเห็ดขายเห็ด
อืม
ไม่ success นะแต่กับการเราปลูกให้ได้ปลูกให้เป็นและสอนองค์ความรู้กับเขา
อืม
หลังๆมาเราก็เริ่มกำเนิดการสอน
เออ อืม
สอนเดือนละครั้งแล้วก็กลายเป็นสอนอาทิตย์ละครั้งจนวันนี้ปีนึงเราสอนสองร้อยกว่าครั้งทุกวันหยุดเราไม่เคยมีวันหยุดทุกคนมาจากทั้งประเทศต่างประเทศก็มี
อืม โอ้ย อืมอืม
จะตรงมาที่นี่เพื่อมาเรียนรู้การปลูกผักปลูกเห็ดทำปุ๋ยอินทรีย์ทำปุ๋ยลงดินและในอนาคตคอร์สก็น่าเป็นพวกไฮโดรออร์แกนิกแบบนี้เราคิดอะไรได้เราก็สอนคนดีกว่าเฟรชวิลล์ฟาร์มเรากำเนิดโครงการที่ว่าปลูกให้ได้ปลูกให้เป็น
อืม อืม
แล้วสอนไปทุกอำเภอแล้วก็ให้เขาเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ตัวผลิตผลที่ดีที่สุดไม่ใช่ผัก
อืม
แต่ตัวผลิตผลที่ดีที่สุดคือองค์ความรู้ต่างหาก
นั่นสิอันนี้มันยากกว่านะพี่นะ
ใช่ถ้าเขามีองค์ความรู้เขาจะกลายเป็นปราชญ์ชาวบ้าน
อืมอืม
เขาจะกลายเป็นปราชญ์ในชุมชนและเขาจะอยู่ได้
แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่พี่สัมพันธ์ได้เลยไหม
ได้เลยที่นี่เปิดอยู่แล้วที่เฟรชวิลล์ฟาร์มรามคำแหง
ที่ไหนพี่ ครับ
หน้าเพจแล้วก็มีเพื่อนเกษตรเฟรชวิลล์ฟาร์มอยู่แล้ว เราตั้งชื่อว่าเพื่อนเกษตรเพราะอยากให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันไม่มีครูไม่มีศิษย์ไม่มีอาจารย์ทุกคนคือเพื่อนกัน
อืม ครับ เปิดปิดวันไหนเวลาไหนบ้างครับพี่
ไม่มีปิดมีแต่เปิดตลอด
เปิดตลอดยี่สิบสี่เหรอ
เปิดตลอดไม่มี
แล้วผมมาตอนตีสองได้สิ
ได้ที่จริงมาได้นะ
ส่วนใครที่สนใจนะอยากจะมาศึกษาก็เข้าไปที่เฟซบุ๊กอย่างที่บอกคือเพื่อนเกษตร Fresh View Farm หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า หก ห้า หก ห้า หก
<laughs> ให้เบอร์ด้วยสาวๆโทรมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะเอาละวันนี้ได้ข้อมูลความรู้เรื่องของการปลูกผักยังไงให้ได้ประโยชน์แล้วก็ผักที่น่ากินต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไปกลับบ้านวันนี้อย่าลืม
ครับผม ครับผม
watercress ผมแล้วกันนะ
ได้ครับผม
<laughs> และแล้ววันนี้เข้มมณฑลสุดหล่อก็ได้ watercress และก็ผักที่เป็นไฮโดรโปนิกที่ออร์แกนิกจริง ๆ ปลอดภัยไร้สารพิษอย่างแน่นอน รีบมาเลยนะจ๊ะที่ เฟรชวิลล์ฟาร์มที่รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด แยก สี่สิบสี่ เออ รีบมานะจ๊ะ บอกเลยนะครับว่าที่นี่สดอร่อย และก็ที่สำคัญคือปลอดภัยไร้สารพิษอย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้เข้มมณฑลจะต้องเอาผักเนี้ยกลับไปฝากนางอ้อมดีกว่า <laughs> เอาไปสักแปดกิโลกรัม <laughs> สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีจ้า แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel THONGYOO TV ด้วยกับรายการเกษตรสนามเป้านั่นเอง บ๊ายบาย <laughs>